Dum dum dum
Oh, Sunday.
dum dum
Oh, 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 Monday.
dum dum.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Patty Style by Sweden ค่ะ เห็นอะไรไหมคะข้างหน้านี้ วันนี้เราจะมาทำซูชิเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ไม่ใช่ครั้งแรกที่อยู่สวีเดนนะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ เพิ่งเคยทำครั้งแรก เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนนะคะ ว่าเราจะใช้วัตถุดิบอะไรมาประยุกต์เมื่อเราอยู่ต่างแดนนะคะ สินค้าเราซื้อได้แค่ไหนก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะข้าวก็สุกแล้วนะคะ ร้อนร้อนนะคะเอาตะเกียบคุยค่ะ อันนี้นะคะซื้อมาจากร้านจีนนะคะ ตอนเขาลดราคาเหลือสิบโครนเนาะซูชิ powder vinegar ก็จะมาลองทำครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงก็บอกให้โรยโรยไปรสแบบเป็นแบบกลิ่นแบบน้ำส้มสายชูเลยนะคะเนี่ย <coughs> แล้วก็จะคนข้าวไป ปั่นข้าวเขาว่าอันนี้เราใช้ข้าวสามถ้วยนะคะ แต่เขาบอกว่าใช้ได้สี่ถ้วย ก็จะโรยไป แล้วเดี๋ยวก็ค่อยชิมนะคะ ว่าเราพอใจแค่ไหน เมื่อกี้ใช้มือแล้วไม่โอเค ใช้ช้อนแล้วมันไม่โอเคอะ ขอเป็นอันนี้ได้ไหม เพราะว่ากลัวมันไม่เข้าเนื้อโอ้ยเสียดายข้าว อืม ข้าวก็มีรสชาติอยู่นะ พอแล้วแหละไม่เสียเลือดนะคะ
너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데
นี่ค่ะ มายองเนสทำเองก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็คือสิ่งนี้นะคะ เต้าหู้แช่แข็งที่เราซื้อมานะคะสำหรับทำซูชิโดยเฉพาะนะคะ ก็ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โครน หนึ่งร้อยหกสิบ โครน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โครน ถ้าอยากกินก็ต้องซื้อนะคะ ข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ หลายชั้นเลย นี่ แยกเป็นชั้นๆเลย อันนี้ก็จะมาทำหน้าประยุกต์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใส่อะไรบ้าง ไข่ค่ะ ไข่สักสามท่อน แล้วก็จะเอาแครอทด้วยนะคะ แล้วเราก็จะเอานี่ด้วย เราจะมาสับรวมกันนะคะ แล้วก็มาผสมกับมายองเนส เดี๋ยวมาดูว่าหน้าผักเราจะเป็นยังไง อันนี้คือ เอ่อ กะหล่ำดองที่เราดองไว้เมื่อคลิปที่ผ่านๆมานะคะ ไปดูได้นะคะ ตอนนี้ทำซูชิก็จะเอามาใส่ในส่วนผสมของเราด้วยนะคะ ตรงนี้มีรสชาติเปรี้ยวหวานอยู่แล้วนะคะ ก็จะเอาทุกอย่างมา เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าหลังจากเราผสมทุกอย่างแล้วเป็นยังไงมั่งอีกสักหน่อยดีกว่านะ นี่ เราต้องค่อยๆใส่เพราะว่าเราไม่เคยอะไรเลย เราเป็นแบบมือใหม่จริงๆนะคะ อันนี้ใส่ไปอีก หนึ่งช้อนชา เป็นสองช้อนชานะ อืม อันนี้คือการลองห่อครั้งแรกในชีวิต เขาว่าให้ตัดครึ่ง ก็จะตัดครึ่งดู วันนี้จะเอาเป็นโลก่อนนะคะ เขาว่ากันว่า ข้าว ถ้าเรา ไม่อยากชุบ คืออยากให้เราแบบให้รสชาติมันดีขึ้นอีกหน่อย คือเราจะเอา น้ำดองขิงนะคะ ที่เราดองเองเหมือนกันนะคะ ดองไว้นานแล้วนะคะ อยู่ในตู้เย็น เราก็จะมาเป็นแทนน้ำเปล่าจุ่มมือของเรานะคะ ดีใจจังเลยอะไรที่ทำไว้อะมาได้ใช้เนี่ยมันเลิศ ต้องทิ้งขว้างเนาะ ต่อไป มือที่ล้างสะอาดแล้ว เราก็จะ จุ่ม น้ำขิง และ ปั้นข้าวมานะคะ ประมาณ ลองก่อน ครั้งแรก ณมุมใดมุมหนึ่งเขาว่างั้นเนาะ เขาว่างั้นเนาะ นะ นึกว่างั้นเนาะ ต่อไป ประมาณนี้ เสร็จจากนั้น เราก็จะเอา นี่ค่ะ วาซาบิของเรา วาซาบิผสมมายองเนสที่เราทำเองนะคะ ใส่ลงไป ประมาณหนึ่ง แล้วก็ อุ้ย ไม่มีไข่ตอนแรกจะเอาไข่แบบว่า ไข่ก้อนแต่ไม่เป็นไร ก็เอาแตงกวานะคะ สามชิ้นก่อน อันนี้ก็สามชิ้นเหมือนกัน แครอท และ อะโวคาโดหนึ่ง ดูดิ สิเป็นยังไง ต่อไปโรค่ะ ขั้นตอนของการโรก่อน อืม ดูนะคะ ครั้งแรกนะคะ อือหือ อือหือ ข้าวติดจ้ะ แบบนี้ขอเป็น เกลียวค่ะ มาค่ะ แม่ขอแบบเกลียวนะลูกนะ อืม อือฮึแม่ขอแบบเกลียวค่ะลูก แม่ขอแบบเกลียวค่ะลูกอืมแม่ขอแบบเกลียวค่ะลูกอืม
유난히도 캄캄 한 밤에 나 홀로 너를 생
อืม แม่ขอเกลียวแน่นหน่อย
이런 기분 설
อือฮึ
할 수
จะได้ไม่ออกมาใช่ไหมอือฮึ
너와의 여행을 생각했었는 데
ช่วยแม่หน่อย อือฮึ ช่วยแม่หน่อยแล้ว อือฮึ อือฮึ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하 네.
อือฮึ
이런 기분 설명할 수 없어. 원 래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah.
อือฮึ
유난히도 캄캄
อือฮึ
한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의
คนอะไรยิ่งห่อยิ่งบานนะคะ <laughs> โอ้ my god อ่ะ อันที่สี่ก็ไปแล้วค่ะ ตามมีตามได้นะคะ เออเฮ้อ ไม่ธรรมดา เฮ้อเฮ้อหน้าตาดูดี เฮ้อเฮ้อ ต่อไป เราจะทำแบบใหม่ มาดูกัน แบบใหม่หรือไม่ใหม่ก็ไม่รู้ เราจะ มั่วนิ่มกันนะครับ โอเค ต่อไปเราจะเอาข้าวใส่ในนี้ ข้าวยัดใส่ในนี้ นี่ค่ะ หวยเรือง หวยเรืองครับ ฟีน ซุปเปอร์ฟีน เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับฉัน อันนี้นะ ซื้อมาตั้งแต่ โอ้ย เจ็ดปีแล้ว เพิ่งได้ใช้คิดดู และแล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วนะคะ ก่อนที่จะใส่หน้านะคะ สวยไหมคะ ทำพอดีเป๊ะเลย งงมาก เลิศมากแม่ ต่อไปเราก็จะมาใส่ไส้กันนะคะ ไส้นี้นะคะ อยากทำมากเลย เพราะว่า อันแรกเลยนะ ทุกอย่างทีนี้เราก็จะ เหยาะวาซาบิไปทุก มายองเนสกับวาซาบินะคะ ไปทุกอันเลย แบบนี้ เดี๋ยวเอาออกเลยสนุกดีอ่ะ หน้าไข่ หนึ่ง หน้าไข่ สอง
한 밤에 나 홀로 너를
หน้าไข่
네.
สาม
설명할 수 없어. 원래 이맘쯤
ตรงกลางขอเป็นหน้าไข่
여행을 생각했었는데 yeah,
อือฮึ
yeah, yeah. 유난히도 캄캄
แล้วก็จะมี
한 밤 에 나 홀로
ไข่พัน
너를 생각하 네.
โอ้ย
이런 기분 설명할 수 없 어.
นะคะ
원 래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah.
ไข่พัน ไข่พัน เต้าหู้ก็อร่อย
유난히 도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생 각하네.
ใส่เข้าไป ไม่ได้แคร์สิ
이런 기분 설 명할 수 없 어.
อือฮึ ต่อไป
원래
ไส้อะโวคาโด
너와의 여행을 생각했었는데
โอ้ยจะตัด
yeah,
กรรไกรก็ได้
yeah.
อือฮึ กรรไกรทำได้ทุกสิ่ง
유난 히도 캄캄
อือฮึ
한 밤에 나 홀로 너를 생각하네.
อะโวคาโด
이런 기분 설명할 수 없 어.
อะโวคาโด
원래 이맘쯤 너와 의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah.
ผักด้วย
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네.
อะโวคาโดแตงกวา
이 런 기분 설명할 수 없 어.
ก็จัดไปนะคะ
원래 이맘쯤
ไม่ใช่แค่ซุป
너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를
แล้วก็จะมีหน้านี้ด้วยนะคะ
네.
หน้าผักดองของเราจำได้ไหมคะ
수 없 어.
มีไข่ด้วยนะ
이맘쯤
ใส่ไปล้นๆเลย
여행을 생각했었 는데 yeah, yeah, yeah.
อือฮึ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없 어.
สามอัน อะโวคาโดก็จะเป็นสาม
원 래 이 맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하 이런 기분 설명할 수 없어. 원 래 이맘쯤
อืม ต่อไปเต้าหู้
너 와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각 하 네.
เต้าหู้พะโล้ค่ะเต้าหู้
이런 기분 설명할 수 없어.
เพราะเต้าหู้อันนี้อร่อยมากนะ
원 래 이맘쯤
ขอบอก
너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah.
ช้อนช้อน
유난히도 캄캄
อือ
한 밤에 나 홀로 너를 생각하 네.
อือ คิดได้ไงเนี่ย
이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 유 난히도 캄 캄
ตัว เต้าหู้พะโล้ก็จะ
한 밤에 나 홀로 너를 생각 하 네.
เอาก็ใส่
이런 기분 설 명할 수 없 어.
แล้วก็แมะลงไปนะคะ
원래 이맘쯤
เหลือได้แค่สึเท่าใดใดๆนะคะ
너 와 의 여 행을 생각했었는 데
เสร็จจากนั้นนะคะ
yeah,
อันนี้คือ
yeah, yeah.
คาเวียร์คาเวียร์นะคะของสวีเดนที่เข้ากับไข่มากๆนะคะแล้วก็จะใส่ไปเลย
유 난 히도 캄 캄 한 밤에 나 홀로 너를 생각 하네. 이런 기분 설 명 할 수 없 어.
นิดนึงนะคะ
원래 이맘 쯤
ค่อยๆส่องหัวนะคะ
너와의 여행을 생각했었는데 yeah,
หัว
yeah, yeah.
ด้วย
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 유난히도 캄캄
เสร็จแล้วค่ะ
한 밤에 나 홀로 너를 생각하네.
ซูชิหน้า
이런 기분 설명할 수 없 어.
มังสวิรัตินะคะ
원래 이 맘쯤 너와의 여 행을 생각했 었는 데
ที่ กินไข่ได้แต่ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ
yeah, yeah,
มีสองแบบนะคะจุกๆค่ะแบบโรด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็จะพาไปชิมกันนะคะ
yeah. 유 난히도 캄 캄
ทุกคน
한 밤에 나 홀로 너를 생각하네.